เฮ้ยแล้วจากไหนเจ้าเย็นดี
กูรู้ตื่น
ฮะ
มึงมายืนอย่างหน้าบ้านกูสีหมอก
โอ้ยขอเขาก็ซ่อนไปขอคิดว่าจะไหนเสียไปสามมือขอมาเจ้าคืนอืดแล้ว
โอ้แม่เขามาน้องลาตื่นตื่นน้องลา
บ่แม่นหยังดอกกู เสียหลายมึงเสียหลาย
หมันหมันมาคุณแม่
แหมเขาอื
อุ้ย
ม
มามามาแม่จะอยากกินน้ำบ่
โอ้ย กูกับรุ่นคักรุ่นเมีย
เออ
คนละเครื่องกูกับบ่ได้ผู้ชนะกูกับบ่เถอบ่ได้ซอยอย่างกูเลยแล้วกูจะเขามาบ้านมานอนสักบาทนะอันลูกลูกสาวกูเฮ็ดกับข้าวกับข้าวไปให้กูบ่ล่ะ
เอออย่าเพิ่ง เจ้าเจ้าเมื่อยอยู่ เรียบร้อยแล้วกว่าขอสิพาไปกินกินดีกว่า
ฮะ เออเออเดี๋ยวไปจะข้าวก่อนไปจะข้าวก่อนไปจะ
โอ้ย
เฮ้ย
ข้าว
เฮ้ย แม่มาแม่มา
เฮ้ยเฮ้ย
แม่มา แม่มา
เขาแบบเดี๋ยวนะ
อิหยัง
ไอ้บอกแล้วตื่นสวยแท้
แม่มาแม่มา เฮ้ย
เฮ้ย
หนูบอกเขาแล้วไปแล้วไป
มึงมึงไผมาอยู่ในบ้านกู
แล้วมาเอง
แม่สวัสดีครับ ไอ้สีหมอก
คุณแม่หวัดดีครับหวัดดี
มึงพาไผเข้ามา
หวัดดีครับคุณแม่ครับ
ผู้ใดแม่มึง ผู้ใดแม่มึง